คือ ร้อยเอกธรรมนัส ตอบคำถามนักข่าวประเด็นเรื่องกรณีคุณชนนพัฒฐ์ ซึ่งเป็นสสสงขลา ปรากฏประเด็นที่ไปพูดกับชาวบ้านน่ะ
ค่ะ
ที่ลิซ่าภัคกมลรองโฆษกพรรคประชาชนมาถามนี่ไปตกลงกับชาวบ้านเดี๋ยวเคลียร์คดีได้นี่เป็นรัฐมนตรีเลยนะ เลือกตั้งต่อไป คุณธรรมนัสบอกไม่เคยให้สัญญาให้เก้าอี้รัฐมนตรีใครล่วงหน้านะ
ท่านรองเวลาท่านรองจะตั้งรัฐมนตรีท่านรองเคยสัญญาอะไรก่อนล่วงหน้า
ไม่มีครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย อย่าถามเรื่องที่คนพูดนะมันเป็นไปไม่ได้ นะครับการที่ตั้งรัฐมนตรีเนี่ยหนึ่งการตรวจสอบองค์กรละเอียดยิบ นะครับขั้นตอนของพรรคเราก็ละเอียดยิบไม่ง่ายอย่างที่คิด นะครับไม่ใช่ใครคิดจะตั้งใครคิดอยากจะเป็นก็ได้เป็น
กรณีคุณชนภัทรที่จะมีผลต่อกระแสการเลือกตั้งครั้งหน้าของพรรคไหมคะ
ไม่เกี่ยวเลยครับพรรคเราทำงานสิ่งสำคัญที่สุดนะครับการบังคับใช้กฎหมายและเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเป็นเรื่องสำคัญที่สุดใครผิดก็ว่าผิดไป นะครับคนที่จะมีคุณสมบัติในการลงสสเนี่ย นะครับตามรัฐธรรมนูญเขากำหนดชัดเจนว่าคุณต้องมีคุณสมบัติอะไรถ้าคุณต้องห้ามก็ลงไม่ได้ นะครับเราอย่าไปคิดมาก อย่าไปสร้างวลีให้เกิดประเด็นทางสังคม ตอนนี้บ้านเราเดือดร้อนทุกเรื่อง อยากจะให้มองเรื่องพวกนี้ให้เกิดประโยชน์
ตอนนี้คุณธรรมนัสพยายามจะบอกไปดูแลแก้ปัญหาประชาชน ประเด็นที่ถูกเรียกร้องเรื่องกรณีคุณชนนพัฒฐ์ คุณธรรมนัสก็ย้ำอยู่แหละว่าให้รอผลการตัดสินก่อนต้องให้ความเป็นธรรม
อันนี้ท่านนาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพในฐานะประธานยุทธศาสตร์นะครับและดูแลเรื่องนี้ท่านได้แสดงข่าวชี้แจงชัดเจนแล้วว่าเป็นความผิดคนส่วนบุคคล นะครับทุกคนเมื่อมีข้อสงสัยต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ไม่มีละเว้น ก็สังเกตว่าผมนะครับแล้วก็พรรคกล้าธรรมเรามีนโยบายชัดเจนว่าทุกคนเมื่อมีข้อท่องกังขาต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่มีละเว้น
แต่ไม่ได้เสียกระบวนทัศน์
ไม่เกี่ยวครับ
ของพรรค
ท่านก็เห็นวันนี้พี่น้องประชาชนนะครับเขาชื่นชมผลงานของพรรคขนาดไหน
พรรคต้องเร่งชี้แจงอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่ต้องชี้แจงอะไรครับ
โดยเฉพาะกับประชาชนในพื้นที่
ประชาชนในพื้นที่ผมเป็นผู้ปฏิบัติคือลงสู่ฐานรากเข้าหาพี่น้องประชาชนคำตอบนั่นคือ ที่เราได้รับจากพี่น้องประชาชนว่าเขาต้องการเราให้ทำงานเพื่อประชาชน ก็อะไรก็ตามถ้ามันสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วท้ายสุดศาลตัดสินยังไงก็ต้องอย่างนั้น นะครับโอเคไหมครับ เราไปแทรกแซงไม่ได้
โอเคไหมครับ ร้อยเอกธรรมนัสมีความมั่นใจทำไมไม่ตัดเสียงมา ไม่สนใจหรอกวลีต่างๆเพราะพี่น้องประชาชนตอบรับจากฐานราก
ค่ะ
ที่พรรคกล้าทำลงไปทำงาน นี่รอวันอยู่เมื่อไหร่นิดาโพลจะติดเนี่ย
ค่ะ <chuckles>
พรรคกล้าทำยังไม่ติดท็อป 10 อยู่เลยตามกันดู